Bangkok
ช่วงแพรวพราวดาวลูกไก่ เก็บตกจากงานสวยอร่อยอย่างบิวตี้บุฟเฟ่ที่แต่ละนางแต่งองค์ลงร่างกันมาอร่อยอร่อยดันเลยต้องสอยมาขึ้นทำเนียบชุดดาวลูกไก่ในคอนเซปต์สวยอร่อยมันซะเลย ส่วนชุดใครจะหน้าใหญ่กว่ากัน เริ่มที่หมายเลขหนึ่งคุณน้องพินลินลดาทานวณิชกุลทายาทเจ้าแม่บิวตี้วิภารดีภูวนาถนารานุบาล กับชุดเดรสกระโปรงบานลายขาวดำแต่ล้ำตรงดอกไม้ทั่วเรือนร่าง เน้นสีสันฉูดฉาดทั้งรองเท้าเครื่องประดับ แม้แต่เล็บก็ยังสีแปรดได้ใจเจ้ ฝ่ายหมายเลขสองพี่อาสาวเก๋นัทธนินคุณาธนากับชุดหวานแหววแต๋วจ๋าสีชมพูดูน่ารับทาน แม้เบื้องหน้าจะดูเบาๆ แต่เบื้องหลังเนี่ยสิ เอาเรื่อง เพราะแม่เล่นผ่าโชว์เครื่องในสักขนาดเนี้ย ต่อหมายเลขสามนามคือมาดามแอลธัญนันท์พินิจลิขิตศักดิ์สาวสังคมผู้นิยมความเวอร์ เธอสวยอร่อยมาด้วยชุดโทนขาวบางเบา เข้ากับรองเท้ากระเป๋าสีเงิน แอบปกปิดความเยินของทรงผมด้วยผ้าโพกสีขาว อุ๊ย ดูราวกับแม่ชี เอ้ย สาวยิปซีเชียวนะคะ สุดท้ายหมายเลขสี่เจ้าแม่แคทเธอริงเนนันทวันแสงธรรมกิจกุล ผู้ลงทุนนุ่งสั้นโชว์เรียวขา มาดมันไม่หวั่นใคร ชุดแสกของชีนั้นไซก็ดูดีมีราคา เห็นแล้วน้ำหม่ำยิ่งนัก และแล้วชุดสวยอร่อยที่รอคอยก็ตกเป็นของ หมายเลขสองสาวเก๋นี่เองค่ะ ก็ดูสิคะข้างหน้าหวานหวานน่าชิม ส่วนข้างหลังก็เปรี้ยวปริสน่าเจี๊ยะแหมสวยเสียขนาดเนี้ยหนุ่มๆหิวกันไปทั้งงานแล้ว
Bangkok.